Don't lose. Don't lose your way.
โอ้ วันนี้นายว่างไหม ก็นี่ไง ฉันก็มาดูการฝึกของเธอยังไงล่ะ อ๋อ ทักษะที่นายสอนมาน่ะ มันยอดเยี่ยมมากเลย ฉันจับมันไว้แบบนี้ แล้วก็เห็นความก้าวหน้าของมันด้วย เชยเพลงในวังพระจันทร์นี่มีประโยชน์กับลิลลี่มากเลยเนี่ย ตอนนี้ฉันอยากจะขอสักหน่อยเอ้ย ตึงระบบคว้าอั่งเปาสีแดงโดยอัตโนมัติ ฮ่าฮ่าฉันสามารถเพิ่มเพื่อนใหม่ได้แล้วงั้นเหรอเนี่ย นั่นคือสิ่งที่ฉันเพิ่งคิดได้ในตอนนี้ ฉันจะเพิ่มช้างเอ๋อแล้วก็ถามเธอได้โดยตรงแล้ว ลีโอเกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อ ไม่มีอะไร เธอน่ะฝึกต่อไปเถอะ ฉันมีบางอย่างที่จะต้องไปทำนะอี สวัสดีนางฟ้า ฮ่าฮ่า ว่าไง ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ในตอนนี้ เอ้ย บอกแบบนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย เธอต้องเป็นเทพธิดาที่สวยที่สุดในสวรรค์แน่นอน ฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าคนแบบไหนที่ฝึกดนตรีในวังพระจันทร์ได้นะ เฮ้ นั่นคือทักษะเริ่มต้นของฉันเลยนะ คนธรรมดาน่ะสามารถเรียนรู้มันได้ แต่เขาควรมีรากฐานอมตะนะ อ๋อ โอเค ขอบคุณ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ งั้นแสดงว่าลิลลี่มีรากฐานอมตะงั้นเหรอ นายน่ะควรจ่ายค่ามารบกวนในการอาบน้ำของฉันนะ คุณต้องการอะไรงั้นเหรอ แต่ว่าผมไม่มีทักษะอะไรเลยนะ อ๋อ ฉันต้องการสิ่งที่เป็นสีส้มๆแหลมๆ กระต่ายหยกของฉันน่ะ ชอบเลียมันทุกวันเลย เชยมาแบบนั้นกูนึกภาพออกเลย ไม่ทำเสียงเว้ย อ๋อ คุณนางฟ้าจริงๆแล้วน่ะ มันเป็นอาหารชุดใหม่ของสายพันธุ์ที่สุกในสวนลึกลับนะ บอกกระต่ายหยกได้เลยว่าทิ้งของเก่านั่นไป เดี๋ยวผมจะส่งให้คุณ2อันเลย double เลย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เฮ้ย โอ้ มันเหมือนคำสาปซะจริง เฮ้ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ทำไมไอคอนนี้มันถึงดูคุ้นๆกันนะ เดี๋ยวสิ ทำไมเธอถึงเหมือนกับลิลลี่ล่ะ?
เป็นไปได้ยังไงกัน หรือมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญงั้นเหรอ เตดึงเตดึงอลิสซู ฮะฮัลโหลจู่ๆคุณโทรมาหาผมแบบนี้ มีธุระอะไรงั้นเหรอ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อทอม เขาเป็นพ่อของนายใช่หรือเปล่า ฮะเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของฉัน บอกมา อ๋อ โอเค ฉันกำลังจะไป มีอะไรผิดปกติกับพ่อของนายงั้นเหรอลีโอ ฉันต้องไปสถานีตำรวจก่อนนะ ฉันจะไปกับนายด้วย พ่อไม่เป็นไรใช่หรือเปล่าครับ พ่อสบายดีนะ จริงๆแล้วพ่อน่ะกลับบ้านเองได้ แต่คุณตำรวจบอกว่าเธอว่างดังนั้นก็เลย พ่อพูดถูก ที่จริงผมควรจะมารับพ่อไป แต่มันเกิดอะไรขึ้นกัน พ่อไปที่ซุนซองมา พวกเขาสงสัยว่าพ่อน่ะเป็นขโมย พ่อก็เลยจัดการพวกเขาไปอย่างสมลูกผู้ชาย แล้วก็เจ้าหน้าที่ซูก็บังเอิญเข้ามาเห็นนะ เขาคิดว่าเขาหน้าเหมือนกับลุงหลินก็เลยพาเขากลับมา แต่ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นพ่อของนายนะ พ่อของฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปใช่ไหม ไม่ กล้องวงจรปิดนะพัง มันก็เลยไม่เห็นอะไร แล้วมันผิดหรือเปล่าล่ะ ฉันไม่แน่ใจหรอกนะ ตลาดบางแห่งนะ ปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไม่ยุติธรรม พวกเขาปรับกับลูกค้าเป็นการส่วนตัว พวกเราในตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ เฮ้ย แกล้งทำกับลูกค้าแบบนี้งั้นเหรอเนี่ย เฮ้ นายน่ะอย่าสร้างปัญหาให้มากล่ะ ผมนะไม่ทำแบบนั้นหรอก ผมเป็นถึงพลเมืองที่ดีเลยนะ ปฏิบัติตามกฎหมาย ผมจะหาทางที่ถูกต้องให้เอง เจ้าหน้าที่สู ผมจะพาพ่อกลับบ้านนะ โทรหามาได้เลยถ้าคุณต้องการผม มามา เดี๋ยวผมช่วยพ่อ โอเค เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ต้องเงียบเอาไว้ก่อนโอเคนะ อย่าให้ใครสังเกตเห็น ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราทำได้แน่อาจารย์ เอ้า งั้นก็ลุยกันต่อ เนื่องจากฉันรู้แล้ว และก็ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่นอน แต่ในตอนนี้ก็เพียงแค่รอไว้ก่อนนั่นแหละ เฮ้อ หยิบออกมา ว่าแต่ทำไมพวกเธอถึงดูเหมือนกันมากเลยนะ ทำไมกัน โอ้ นั่นสิ แต่ฉันเคยถ่ายรูปแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ อาชาเฮ้ย คือว่าฉันทำเองนะ เอ้ย ฉันไม่สามารถบอกลิลลี่ได้ว่าเธอเป็นฉางเอ๋อ อ๋อ นี่มันก็แค่แอปนะ ตอนนี้ฉันกำลังแก้ไขรูปอยู่นะโห เข้าใจแล้ว แต่นายระวังมากจนใส่ปานของฉันไปด้วยนะ ฮ่าปานของลิลลี่งั้นเหรอ ไหนให้ฉันดูหน่อย ปานที่เดียวกันกับเอวเลย เฮ้ ลีโอ นายโอเคหรือเปล่านะ อย่าทำให้ฉันกลัวสิ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน แฟนของฉันเป็นร่างอวตารของฉางเอ๋องั้นเหรอ ทำไมงั้นเหรอ ฉางเอ๋อควรจะอยู่ในพระราชวังแห่งสวรรค์ ลิลลี่ไม่ได้เป็นร่างอวตารของฉางเอ๋อใช่หรือเปล่า ลีโอเกิดอะไรขึ้นกับนายนะ ทำไมนายดูไม่ค่อยดีเลย อ่ะ โอ้ my god เต็มเลย รอเดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่จะให้เธอนะ เฮ้ วันนี้นายเป็นไรนะ ทำไมดูแปลกๆจัง ดนตรีในวังพระจันทร์นี่เป็นหนังสือที่เขียนโดยฉางเอ๋อ ถ้าลิลลี่เป็นเธอจริงๆแล้วก็เธอจะต้องรู้สึกถึงบางอย่างแน่นอน งั้นฉันจะลองดู นายไม่เป็นไรนะลีโอ โอ้ ฉันมีหนังสือเพลงที่จะให้เธอด้วยละ หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ ไหนให้ฉันดูหน่อย ฉันไม่ค่อยรู้จักตัวละครเหล่านี้หรอกนะในหนังสือเล่มนี้นะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า ดนตรีในวังพระจันทร์ ฮิฮิเธอไม่เข้าใจมันสินะ นั่นมันเองก็เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ <laughs> แต่ว่านะ ฉันสามารถอ่านมันได้ มันน่าทึ่งมากเลย ราวกับว่าฉันเป็นคนเขียนมันนะ ฮะอะไรกันนะ หรือว่าลิลลี่ จะฝึกทักษะความเป็นอมตะงั้นเหรอ ไม่มีทางนะ ตาเทพเปิด นอกจากจะมีเม็ดสีที่น้อยลงแล้ว ก็ยังมีเม็ดสีที่แตกต่างกันอีกด้วยงั้นเหรอ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฉันกำลังฝึกเต่าอยู่เลย หรือว่าจริงๆแล้วลิลลี่ คือฉางอี้กัน ก็จะขอเสริมอะไรไว้หน่อยนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็มีฉางอี้กับฉางเอ๋ยทั้งสองคนเป็นคนเดียวกันนะครับ มีอะไรผิดปกติกับนายไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ก็แค่เพลงของเธอนะมันเพราะมากเลย เธอต้องเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้แน่นอนเลยละ ตั้งใจเรียนเอาไว้ล่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันลีโอ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ฉันชอบมันมากจริงๆ ฉันขอตัวไปฝึกก่อนละ เธอสามารถอ่านมันได้โดยที่ไม่ได้คิดเงินหรอเนี่ย แต่ทำไมถึงมีฉางอี้ถึงสองคนกันล่ะ แต่ว่านะ ลืมมันไปเถอะ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก ก็ให้ฉันจัดการเรื่องร้านนั่นก่อนละกัน ผู้จัดการแมนเนเกอร์ปล่อยพวกเราไปเถอะ ขอร้องละ เฮ้ย ไร้สาระนะ กล้าดีไงมาขโมยของในร้านของฉันนะ ฟังเอาไว้เลยนะ ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไป เว้นแต่พวกแกจะทำให้ฉันพอใจในวันนี้ ใช่ แกขโมยของบางอย่างไป แล้วแกก็อยากไปงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้าแกกล้าขยับแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ฉันจะสับแกให้กลายเป็นหมูสับเลยละ พวกเราไม่ได้ขโมยอะไรไปเลย คุณน่ะไม่มีหลักฐาน เฮ้ย ยังทำมาเป็นปฏิเสธ พวกเราเห็นทุกอย่างเลยนะ เต็มสองตาเลย ยอมรับมันเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณแมนเนเกอร์ บอกพวกเราหน่อยว่าต้องทำอะไร แต่โปรดเถอะปล่อยพวกเราไป อ้ำ30,000 หยวนและฉันจะทำเป็นเมิน ไม่งั้นพวกนายก็ทำได้แค่แอบหนีออกไปก็เท่านั้น โอเค โอเค ฉันจะโอนเงินให้หมดเลย เฮ้ย ได้เงินเร็วจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่มีใครกล้ายุฉันหรอกนะ <laughs> บิดหนีแบบ 200%
Huh?
I am the storm that is approaching.